สวัสดีครับ FC เมื่อกี้นะครับไปส่งน้องเมย์ที่ คลินิก ประมาณช่วงประมาณ7 โมงกว่าๆ แล้วสักพักผมก็กลับมาเพราะปกติแล้วไปส่งน้องเมย์แล้ว ก็ต้องรอหมอประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะฮะ ก็กลับมาที่บ้านประมาณสักครึ่งชั่วโมง น้องเมย์ก็ส่งข้อความเข้ามาบอกว่า เหมือนมีสัญญาณนะฮะเป็นเลือดออกมานิดนึง สีชมพูนะครับ ก็เลยส่งข้อความไปหาคุณหมอ ตอนนั้นคุณหมอยังไม่มาคลินิก ก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณเตือนในการที่จะ คลอด น้องเมย์ก็เลยให้ เตรียมของนะ FC ของกันอยู่ อาจจะเป็นเซตชุดแรก เซต ก่อน หลังคลอดนะฮะ1ชุดแล้วก็ พวกอุปกรณ์ ของใช้อะไรต่างๆก็ค่อยว่ากันไปนะฮะพี่ดีก็เข้ามาเตรียมของให้ ตอนนี้ ก็ตื่นเต้นนะ FC ตื่นเต้นนะครับ ตอนแรกที่นัดไว้ก็คือนัดประมาณอาทิตย์ช่วงอาทิตย์หน้า แต่วันนี้เป็นนัดหมอ ครั้งสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะ พบคุณหมออาทิตย์หน้า ก็เมื่อคืนนี้น้องเมย์ก็มีอาการเหมือนกับว่าท้องแข็ง ตลอดคืนไม่ได้นอนนะฮะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย ท้องแข็งตลอดจนตี 2ก็ยังนอนไม่ได้ต้องไปนอนบนเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้โซฟานอนที่เอนนอนได้นะ FC เป็น แบบนอนเอียงไปอย่างเงี้ยถึงจะนอนได้นะฮะ แล้วก็มาช่วงเช้า ก็ลุ้นต่อไปนะฮะลุ้นต่อไปว่าจะยังไงตอนนี้คือรอคุณหมออยู่ เมย์บอกว่าให้เตรียมของไว้ก่อนเดี๋ยวหมอมา ก็ค่อย ถามคุณหมอว่าจะยังไงต่อแต่ว่าก็งดอาหารแล้วตอนนี้เพราะปกติแล้วน้องเมย์เขาจะ ไปกินข้าวตอนเช้า วันนี้ก็งดรอ เผื่อว่า จะผ่าคลอดวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะฮะ
เหมือนบีบทุกๆประมาณ20 นาทีเลย
โอเค
แล้วก็ไอ้แล้วก็เอา พวกอย่างอื่นก็จะใส่ถุงแยกมานะก็จะเป็นพวกเครื่องปั๊มนม ที่ประคบนมอะไร
อ๋อค่อยเอาไปใช่ป่ะเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะ
ไม่ใช่ค่อยเอาไปหมายถึงว่า ยังไม่ต้องเอามายังไม่ไปโรงพยาบาลแต่หมายถึงว่าแยกออกเป็นเซตอีกอันหนึ่งเพราะว่าเซตพวกเนี้ยที่หน่วยพี่จัดอ่ะมันได้ใช้ไงก่อน
อ๋อเตรียมไว้ อืม โอเคงั้นเดี๋ยว
เซตอย่างอื่นก็แยกแยกไว้
เอาถุงนี้ไปก่อนเนาะ
อ่า
เอาถุงนี้ก็แล้วก็อันนี้อย่างละเซตไปก่อนเนาะ
เพราะเสื้อในให้นมอยู่ในห้องนอน หนูซื้อมาสี่ตัวเสื้อในให้นมอ่ะ
อ๋อ ที่ซักแล้วใช่ไหม
เออ
อืม บอนครับพ่อ โอเคเดี๋ยวพี่เอานี่ไปก่อนแล้วไงเดี๋ยวพี่ค่อยขับมาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอามาเพราะว่ายังไม่เจอหมอเลยหมอต้องให้ไปโรงพยาบาลก่อนหรือว่ายังไงอะไรยังไง
อ๋อก็คือเตรียมไว้ก่อน
แต่ว่าหมอให้งดน้ำงดอาหารอยู่อันนี้รอหมอที่คลินิกแล้วก็ หมอว่าไงอ่ะโทรบอกอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ไปเอาชุดให้นมก่อน
แต่ลูกก็ยังดิ้นอยู่ ก็จะกลับ ไปสระผมเตรียมของนะคะเขาบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลเลยเตรียมผ่า
เดี๋ยวผ่าเลยเย็นนี้
เพราะว่าปากมดลูกเปิดแล้วนึกว่าปวดท้องถ่ายนะเนี่ยเมื่อเช้าพี่หนิง หนูก็ไม่รู้ว่าปวดท้องคลอด ลูกก็คนละ3,000นะคะแต่ว่าคุณหมอบอกว่า คลอดออกมายังไงต้องอยู่กับหมอเด็กก่อนเพราะว่าเป็นครรภ์แฝดแล้วก็แม่มีประวัติเป็นเบาหวานช่วงท้ายด้วยก็เลยจะได้อยู่กับหมอเด็กอีกตึกหนึ่ง พี่ก็จะต้องไปเยี่ยมเอา ปวด
ตอนนี้น้องเมย์ก็อยู่ กับหมอเรียบร้อยแล้วนะฮะมาส่งเมื่อตอนเช้าแล้วก็เตรียมของเตรียมอะไรทุกอย่างเอกสาร ก็คือเรียบร้อยหมดแล้ว รอ คุณหมออย่างเดียว กำหนดเวลาคลอดก็รอหมอนะ FC ก็คือรอคุณหมอเพิ่นจะเห็นสมควรว่ายังไงเวลากี่โมงนะฮะ ตอนนี้ ตื่นเต้นนะ FC 2-3 วันที่ผ่านมานี่คือ ตื่นเต้นมาตลอดคิดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ คิดอย่างเดียวคือเตรียมของเตรียมพร้อมนู่นนี่นั่น ให้พร้อมที่สุด จริงๆกำหนดคลอดของน้องเมย์ที่นัดหมอไว้นัดห้องอะไรไว้เนี่ยคือประมาณอาทิตย์หน้านะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ว่า ก็อย่างที่หมอบอกว่าคือ คลอดได้ตลอดเวลาแล้วตอนนี้คือครบ9 เดือนแล้วด้วยครบ9 เดือน 9 เดือน1 อาทิตย์แล้ว หมอก็เลยบอกว่าเราไม่แน่นอนว่าน้องเขาจะคลอดวันไหนนะฮะ ก็ ออกน้องเขาอาจจะออกมาได้ตลอด ตอนนี้ก็สบายใจแล้วนะ FC คือ หนึ่งก็คือครบ9 เดือนกว่าแล้วก็ ติดต่ออะไรเรียบร้อยน้องเมย์ก็อยู่กับหมอแล้วเรียบร้อย ไม่ได้แบบว่าฉุกละหุดมากคือถ้าเคสแบบว่าฉุกละหุดอย่างเงี้ยน่ะคือ จะทำให้เราตกใจ แต่เนี่ยคือไม่ฉุกละหุดเมื่อเช้าที่เจอ เลือด นะฮะ FC ที่เจอเนี่ย เป็นสัญญาณนะก็คือเจอตอนที่ไปหาหมอเมื่อเช้านะ FC เป็นนัดหมอตอนเช้าหมอเขาก็นัดแบบว่าตรงเป๊ะพอดี นัดหมอเสร็จ ตอนเช้าเมย์ก็รอหมออยู่ก็ไปเข้าห้องน้ำพอไปเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยก็มีสัญญาณออกมาก็เลยถามคุณหมอตอนนั้นเลยคุณหมอก็เลยเขียนเอกสารเขียนอะไรต่างๆแล้วก็คุยกันว่าจะเอายังไงก็คือตกลงว่าก็คือวันนี้แหละ นะฮะ คิดว่า สบายใจแล้วตอนนี้นะ FC สบายใจแล้วก็รอ อย่างเดียวนะ FC เดี๋ยวก็จะเอาของที่เตรียมไว้ใส่ตะกร้า ไป ตะกร้าผ้านี่แหละ เอาไปนะ FC เป็นตะกร้าใหม่ อันนี้ก็เผื่อไว้ให้กับ <coughs> พยาบาล เผื่อว่าคลอดเสร็จออกมาก็จะได้คนละชุดนะฮะ แล้วก็ที่เหลือเราก็ค่อย มาเอาอีกรอบนึง อันนี้ก็คือชุดเตรียม ครบ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ FC มาอัปเดตบ้านย่าหน่อยยามเย็นนะฮะยามเย็น ย่าหน่อยก็กำลังเคลียร์ ของเคลียร์บ้านอยู่นะฮะ ทำนู่นทำนี่ก็ก็แก๊กแก๊กนะฮะก็ก็แก๊กแก๊ก ไฟตอนนี้ก็เปิดสว่าง อันนี้คือไฟเปิดแบบ 100% แล้วนะครับ ทุกจุดเมื่อวานนี้ไฟตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสว่าง ก็จะมืดๆหน่อยวันนี้สว่างแล้ว ก็ วันนี้ที่ทำนะ FC ที่ทำก็มีปูกระเบื้อง แล้วก็มีอีกนิดนึงก็คือส่วนของ ตรงหินกาบ ตรงนี้นะฮะหินกาบตรงนี้อันนี้คือ เสร็จแล้ว ทำแต่ด้านหน้านะฮะ ทำแต่ด้านหน้าด้านข้างไม่ได้ทำ ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอนะ FC หินกาบมันจะไม่พอก็เลย ปูแต่บริเวณตรงนี้ ไฟก็สว่าง แต่น้ำยังไม่ได้เข้า น้ำยังไม่ได้เข้านะฮะแต่ว่าไฟนะสว่างแล้ว ด้านข้าง เหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะ FC อีกนิดๆหน่อยๆก็เสร็จแล้ว แล้วก็มี ตรง ทาสีของ บัวตรงขอบ โอเคประมาณนี้ให้ดูตอนเย็นนะ FC ให้ดูภาพยามเย็น จะมีภาพตอนเช้าตอนกลางวันแทรกอยู่ เดี๋ยวให้ดูภาพกลางวันแทรกด้วยว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ภาพตอนเปิดไฟตอนเย็นแบบสว่างสว่างแล้วนะฮะ สว่างสว่าง น้องๆก็มาประจำที่แล้วนอน เล่น นี่ สว่างเลย สว่างโล่งเลย FC ดู อ๋อนี่มีช้างมาด้วย แม่เอาช้างมาเก็บนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บ เอามาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะทาสี